สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ ก็วันนี้เรามีเซ็ตรถสิบล้อที่ปรับลดราคามาให้ชมกันนะครับผมว่าคันไหนปรับลดราคาเท่าไหร่อะไรยังไง โอเค ก่อนจะไปชมก็ฝากกระทืบไลค์ให้เราก่อนครับ กระทืบไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องข้างล่างให้ผมด้วยเนาะโอเค ก็จะประมาณนี้โอเคเราไปเริ่มกันที่คันแรกเลย คันนี้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ปีห้าสี่ครับผมสิบล้อดัมเนาะคันนี้ ราคาลดเหลือเท่าไหร่ครับพี่เจคันนี้
คันนี้ลดเหลืออยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจเปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสิบเส้นครับ
สิบเส้นเลยเหรอพี่คันนี้
ใช่เลยครับพี่
ว้าวคันนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปเราจะเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งหมดสิบเส้น
ครับ
สิบเส้นเลยจุกๆ ก็คือคุ้มมากเลยครับคันนี้ ก็จะประมาณนี้สำหรับสิบล้อดัมคันนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลย คันนี้ครับสิบล้อดัมเหมือนกันครับผมเป็น Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับสิบล้อดัมปีห้าเจ็ด คันนี้ลดเหลือเท่าไหร่ครับพี่เจ
คันนี้ลดเหลืออยู่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ
โอ้คันนี้เหลือหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ราคาไม่แรงเลยครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยครับเดี๋ยวเราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยครับวันนี้เรามาบอกราคากันแบบคร่าวๆคันนี้ครับสีเขียวเหนียวซับฮีโน่ สิบล้อคอกนะครับคันนี้เป็นสิบล้อคอก สิบล้อคอกเขียวคันนี้อยู่ปีสี่เก้า ลดเหลือเท่าไหร่ครับพี่เจ
คันนี้ลดอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ
ว้าวหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นเองนะครับผมสีเขียวเหนียวซับคันนี้ซื้อไปขนเงินขนทองสบายเลย เราไปดูคันต่อไปเลยครับ คันต่อมาครับผม คันต่อมาจะเป็น Isuzu เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ คันนี้ปี หกสิบ นะครับผม ก็จะเป็นกระบะคาโก้เนาะอ่าเดี๋ยวเราพามาดูกระบะกันสักหน่อย ก็อันนี้จะเป็นกระบะแบบด้านข้างเปิดได้นะครับผม นี่เป็นสิบล้อกระบะคาโก้เนาะ อ่า ประมาณนี้ภายในกระบะ สวยๆเลยคันนี้ โอเคเดี๋ยวเรา ถามพี่เจหน่อยดีกว่าว่าคันนี้รถเหลือเท่าไหร่
คันนี้รถอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ
คันนี้เหลือหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับผม ใครช้านี่พลาดนะครับ บอกไว้ก่อน ประมาณนี้เนาะสำหรับคันนี้ คันต่อไปเลยครับผม คันนี้เป็นสิบล้อพื้นเรียบนะครับ Hino Victor คันนี้ปีห้าเก้าเนาะแต่เราให้ดูหน่อยว่าคันนี้เก็บสีมา ค่อนข้างสวยเลยนะคันนี้ นี่อย่างเช่นล้อก่อนเลย ดุมแดงกระทะเงิน แล้วก็มีกระบะพื้นเรียบที่เก็บสีมาเนาะ เป็นกระบะเหลืองตัดแดงนะครับ สวยๆเลยคันนี้ อ่าล้อเลอะทุกล้อนี่คือเราทำสีมาให้หมดแล้วนะ เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้ว ก็คันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับพี่เจ
คันนี้รถอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทครับ
ว้าวคันนี้หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับผม ราคาไม่แรงเลย ราคากำลังน่ารักเลยสำหรับ การเก็บงานแล้วก็รถสวยๆแบบนี้เนาะ คันนี้เป็นหกล้อคอกนะครับ Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้เป็นหกล้อคอกเนาะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันสักหน่อย อ่าคันนี้ก็มีการเก็บสีตรงกระบะมาเล็กน้อยนะครับผม ก็คือสภาพดีพร้อมใช้งานเลยครับ เป็นหกล้อคอกเนาะคันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ครับพี่เจ
คันนี้รถอยู่ที่ราคาเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ
อ่าคันนี้อยู่ที่เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แรงเลยคันนี้ ราคากำลังน่ารักเลยเนาะสำหรับรถสวยๆแบบนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ สิบล้อคอก แล้วก็พวกสิบล้อดัมแล้วก็หกล้อคอกที่เรานำมาให้ชมวันนี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ทักเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ แอท ไซน์ เค ยู เอ็ม Corporation แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรถที่เรานำมาให้ชมวันนี้เนาะ ก็เราสองคนกับพี่เจขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ